สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ เป็นวันที่น่าเบื่อวันหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยากจะออกไปไหนหรอก แต่ก็คิดไว้อยู่ว่าจะออกไปซื้อของเข้าหอกัน แต่วันนี้เราก็จะมาทำ Vlog 1 day ก็วันนี้นะคะก็เราจะออกไปซื้อของแล้วก็จะทำการจัดแจงห้องตัวเองก่อนนะคะเพราะรู้สึกว่าห้องตัวเองเนี่ยรกมาก ไปดูกันนะคะเราจะทำอะไรกันบ้างคอนเทนต์ที่แบบ สิ่งที่เราก็เตรียมนะคะคือ ถุงดำ สภาพจะได้ยังไง ไปเก็บค่ะ เราไม่มีขาตั้งกล้องทุกคนขออภัยด้วย ตอนนี้เราก็เข้าห้องน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย อยากจะบอกว่าเหลือกวาดบ้านถูบ้านเอาขยะไปทิ้ง นี่ก็จะเป็นลุคที่เราจะ ไปซื้อของกัน ก็คือแบบ เขาหวีผมแบบนี้
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาลาลัมบัมบัมบัม
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกไปซื้อของกันนะคะ ก็แบบ ไปค่ะเป็นกระเป๋าผ้า ไปกัน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอาขยะไปทิ้งด้วย โอเคนะ ตอนนี้นะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้น BTS กันนะคะ ไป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  ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรมาแล้ว เหนื่อยมากหิวด้วย ไปต่อ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีพหลโยธิน59แล้วนะ แล้วก็จะเดินต่อไปอีกนิดหนึ่งก็ถึง โลตัสแล้ว เดินต่อไป ถึงแล้วแต่ตอนนี้รู้สึก หิวมาก ไป เราถึงศูนย์อาหารแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกันก่อนนะคะตอนนี้หิวสองคำก็หิวสามคำก็หิว ตอนนี้คือเหนื่อยมาก แล้วก็หิวนิดนึง อันนี้คือใช้พลังงานแบบล้นหลาม มากๆ ใช่ค่ะ เดินจนแบบหน้าม้าแตกหมดแล้วไม่ได้เซ็ตทรงเลย เหนื่อย เหนื่อยมาก แล้วก็หิวด้วย เราเจอเพื่อนทุกคน
โอ้ยดอกอัดเลยว่างง
สวัสดีค่ะ
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ 11 Next station 11th Infantry Regiment.
ตอนนี้สภาพก็แบบ หนักมาก แล้วเราก็ต้องเดิน เข้าซอยนะคะ เดี๋ยวให้ดูซอยว่ามัน ไกลมาก ตอนนี้ก็คือแบบ แขนขวาคือแบบ ตายไปแล้วข้างหนึ่งทุกคน ทำให้วันนี้ใช้พลังงานได้สิ้นเปลืองมาก เดี๋ยวเราจะ เดินต่อไปแล้วนะ ไม่อยากเอาโทรศัพท์ขึ้นมาบ่อย บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ที่หน้ามาเปียกเพราะว่าเราไปล้างหน้าล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว แบบ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะมาฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อของกันก่อนนะ นี่คือของที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะมาฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกันก่อน มาเริ่ม เราก็จะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ จัดแจงเก็บ อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปล้าง กระป๋องอะ แล้วก็มาใส่น้ำ